สวัสดีค่ะนักเรียน ในรายวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างและจัดหมวดหมู่ไฟล์และโฟลเดอร์กันค่ะ ไฟล์คือข้อมูลต่างๆที่โปรแกรมสร้างขึ้นหรือใช้งาน และถูกบันทึกเก็บไว้เป็นไฟล์ โดยมีชื่อและนามสกุลที่จะบอกให้รู้ว่าเป็นข้อมูลชนิดใดใช้กับโปรแกรมชนิดใดค่ะ เรามาดูรูปภาพของไฟล์กันค่ะ รูปภาพที่ หนึ่ง เป็นไฟล์ของโปรแกรม Microsoft Word ที่เป็นโปรแกรมสำหรับพิมพ์เอกสาร รูปภาพที่ สอง เป็นโปรแกรม Microsoft Excel ที่ใช้ในการสร้างตารางคำนวณ และรูปภาพสุดท้ายนะคะ รูปภาพที่ สาม เป็นไฟล์ที่ใช้ในการเล่นเสียง เช่น เสียงเพลง เสียงดนตรีต่างๆ ค่ะ โฟลเดอร์คือแหล่งที่เก็บไฟล์หรือข้อมูลต่างๆ ซึ่งในแต่ละโฟลเดอร์จะสามารถเก็บไฟล์และข้อมูลอย่างไม่จำกัดค่ะนักเรียน และนี่ก็คือภาพของโฟลเดอร์ที่ใช้เก็บไฟล์ต่างๆในคอมพิวเตอร์ของเราค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาเรียนรู้ขั้นตอนการสร้างโฟลเดอร์กันค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คลิกที่ New Folder ในแถบข้อมูล ขั้นตอนที่ สอง จะมีโฟลเดอร์ใหม่ปรากฏขึ้น ขั้นตอนที่ สาม เปลี่ยนชื่อที่เราต้องการแล้วกด Enter ค่ะ เพื่อความเป็นระเบียบของข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ และเพื่อความสะอาดในการเปิดดูไฟล์เหล่านี้ นักเรียนควรสร้างโฟลเดอร์และจัดหมวดหมู่อย่างเป็นระบบ เช่น ถ้านักเรียนมีข้อมูลเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม รูปวงรี นักเรียนควรสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่ารูปทรงเรขาคณิต เพื่อเก็บข้อมูลเป็นต้นค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูหลักเกณฑ์ในการตั้งชื่อไฟล์และโฟลเดอร์กันค่ะนักเรียน หนึ่ง มีความยาวสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก ตัวอักษร สอง ตัวอักษรที่ใช้ประกอบด้วยกอไก่ถึงฮอนกฮูก A ถึง Z เป็นตัวพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก ตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า และสัญลักษณ์พิเศษดังต่อไปนี้ค่ะ สาม ห้ามมีช่องว่างหรือสัญลักษณ์ ลูกน้ำ ทับ จุด ดอกจัน ฟันหนู น้อยกว่า มากกว่า เป็นส่วนหนึ่งของชื่อไฟล์ค่ะ สี่ ใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กก็ได้ ห้า ห้ามตั้งชื่อไฟล์ซ้ำกันในโฟลเดอร์เดียวกันค่ะนักเรียน ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนในครั้งนี้ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ